สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูเจ้าเสี่ยวไปก็คือชอบเดินขึ้นบ้านเขาค่ะ บ้านตัวเองก็มีแต่ก็ชอบเดินขึ้นบ้านเขาขึ้นบ้านเขาเสร็จตอนแรกนี่คือนอนบนหลังคาไปเลยเป็นไงล่ะชิวไหมล่ะบิดขี้เกียจอีกต่างหากโอ้โหเรียกไปเถอะเรียกให้ตายยังไงมันก็ไม่ลงมาหรอกถ้ามันไม่อยากลงอยู่ตัวเดียวโดดๆไปสง่าผ่าเผยเหลือเกินและนั่นคือเจ้าเสี่ยฟูค่ะกำลังซี่อยู่ก็ทำเป็นไม่เห็นนะทุกคนเขาก็ฉี่ด้วยความตั้งอกตั้งใจและเราเป็นตาดีเหลือเกินค่ะเห็นแมวฉี่และแม่นางเสียอาที่กำลังจอบอะไรสักอย่างซะและลุ้นทุกวันว่ามันจะได้อะไรมาให้ท่านและนี่ก็จะเป็นบรรยากาศโอ้โหเป็นบรรยากาศที่ปวดหัวมากไอ้ที่กำลังไม่กวาดเขียนนั่นก็คือเจ้าบุญนุ่นค่ะแมวที่มาป่วนแมวบ้านเราส่วนข้างล่างนั่นคือเจ้าเสี่ยวเออเอาจริงๆฉันก็เริ่มไม่แน่ใจว่าเจ้าบุญหนุนนะจับเสี่ยวเออหรือว่าเจ้าเสี่ยวเออนั้นจอบขี้เกียจฉันก็ไม่เคยพบไม่เคยพอเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมแมวอะไรทำไมน่ากลัวจังเลยคือเวลาไล่กัดกันอะไรก็คือไม่ได้ปล่อยอะไรใครง่ายๆนะเราก็บอกว่าเออบุญกลับบ้านไปนะกลับบ้านไปเท่าแก่แกรออยู่บุญก็เคลียร์ดากนางก็วิ่งไปนะคะทุกคนค่ะแล้วเราก็จะไปเอาแมวเราขึ้นบ้านเจ้าเสี่ยวก็กากลัวแต่ว่ามันน่าจะกลัวเจ้าบุญหนุนแหละทุกคนโอ้ยก็เรียกออกง่ายเหลือเกินมันจะให้ฉันมุดเข้าไปหรืออย่างไรดูสภาพหุ่นฉันกับช่องแคบๆนี้ดูสิแล้วก็ตัดภาพมาที่เช้าวันต่อมาเจ้าเสี่ยวไปแม่มองแบบนี้ก็คือรอกินกับแม่แหละเมื่อกี้จะเอาตีนเตะแม่อ๋อไม่ใช่แต่ทำความสะอาดเท้าโอ้ดูมองแม่ไม่หยุดไปพักสายตาเลยฉันรู้แหละว่าแกหวังอะไรไปเอ้ยช่วงนี้แมวที่บ้านกินข้าวไม่ค่อยเยอะแต่ว่าร่างกายเขาคือปกตินะทุกคนเขาไม่ได้ป่วยนะแต่เราก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากเหตุอันใดมันเพิ่งเริ่มเป็นช่วงที่แมวต่างถิ่นมาไล่นี่แหละทุกคนพอกลับขึ้นมาให้มากินข้าวก็คือกินน้อยลงอะและที่ดิ้นซักกระเดวกระเดวนี้คือเสียไปค่ะตั้งแต่หายป่วยเขาก็ไม่เคยหยุดพักหยุดผ่อนที่จะกิ้งเลยแม้เขาจะ กิ้งช้าอยู่นิดนึงนะเพราะว่าติดท้องดูสิกว่าจะพลิกได้โอ้ยเห็นแบบนี้ก็กลัวแดดเหมือนกันนะทุกคนเขาไม่ไปกิ้งตรงแดดนะเขามากิ้งตรงที่ร่มแล้วก็จะแจ้งให้ทราบโดยด้วยกันพรุ่งนี้บางครั้งอาจจะไม่ได้มาลงคลิปเพราะว่าต้องไปงานเผาศพพระเขาเรียกว่าอะไรอันนี้คือต้องกลับขออภัยคือไม่รู้จักคำศัพท์ค่ะแล้วก็มาต่อกันที่เสี่ยวไปเขายังคงกลิ้งค่ะเทศบาลต้องจ้างเขาแล้วนะทุกคนทำความสะอาดเก่งมากมันกลัวแดดใช่ไหมฉันก็เลยพามันมาตากแดดเลยมันน่ารักนะทุกคนเวลาแมวเดินตากแดดแล้วคือแมวมันหยีตานะโอ้ยดูสิสภาพเจ้าเสี่ยวไปคือหยีตาตามันถึกแดดแดดมันถึกตาถามเป็นความรู้เลยค่ะทุกคนค่ะอาหารเม็ดที่มันหมดอายุแล้วแมวสามารถกินได้ไหมดูจากวันหมดอายุที่อยู่ตรงนี้เลยนะอันนี้คือไม่ได้ซื้อเขาให้มาบ้านที่ไปทำความสะอาดนะคือเขาก็มีแมวเนาะแต่แมวเขาไม่ได้กินแล้วคือเขาก็ปาดทิ้งไว้ค่ะจนมันหมดอายุแล้วฉันก็อยากรู้ว่าแมวมันยังกินได้อยู่ไหมแค่นั้นแหละมันก็เสียดายเนาะแต่กลัวแมวตัวเองหักแตกหักแตนค่ะขี้เกียจปัวใครมีประสบการณ์อาหารแมวหมดอายุก็คือเม้นมาบอกกันหน่อยว่าทำยังไงทิ้งหรือเปล่าไปหาซื้อของแล้วเห็นอันนี้มันลดราคาเหลือ37 บาทก็ซื้อค่ะซื้อมาให้แมวจะให้แมวใส่วันคริสต์มาสถ่ายรูปลงแต่ถ้าเกิดแมวใส่ไม่ได้ก็จะไปให้หลานค่ะแต่ว่าต้องเอากระดิ่งออกก่อนนะเดี๋ยวหลานรู้ตัวที่จะเป็นผู้โชคดีนั่นก็คือเจ้าเสี่ยวอายดูมองตาไม่กระพริบรู้แหละว่ารอกินข้าวนี่คือเวลากินข้าวเขาแล้วนะทุกคนเดี๋ยวนี้แมวก็มีแบ่งพรรคแบ่งพวกนะสองตัวนี้ก็คืออยู่กับฉันค่ะอีกสองตัวเจ้าเสี่ยวฟูกับเจ้าเสี่ยวเอ๋อก็คืออยู่กับแม่ไปกันทุกคนค่ะขออนุญาตไปเทข้าวเขาก่อนนะลาไปกับเสี่ยวอายนี่แหละฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ bye bye